เย้
วิวหลักล้าน
เราอยู่กันที่ไหนครับทุกคน
นครพนม
เรากำลังมาทำอะไรกัน
ไหลไหลเรือไหล
เย้ ตอนนี้
อากาศดีมาก
อากาศดีมากๆเลยนะครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็นวิวรอบๆเลย
นี่ดูอาหาร
แล้วก็มีอาหารอร่อยด้วย
เราอาจจะเห็นอาหารแล้ววิวหลักล้านยังไงดูข้างหลังนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ข้างหลังนี่เป็นวิวแม่น้ำโขงครับ เป็นวิวแม่น้ำโขง เดี๋ยวกำลังจะมีเทศกาลไหลเรือไฟ ดูครับผู้คนหนาแน่นมากเลย สุดยอดไปเลยครับ อากาศดีสุดๆไปเลย ยูฮูมีความสุขไหม
สุดยอดสุดยอด
อร่อยอร่อย
เยี่ยม
อร่อยอร่อยค่ะข้าวจี ปีกไก่นะคะ
ไก่แจ่วบอง
โอ้โห
ไก่
โอเค เย้ ครบทุกอย่าง บ๊ายบาย